พี่หมู ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ เปลี่ยนขยะเป็นเงิน พร้อมผลพลอยได้ที่ยิ่งใหญ่คือ ช่วยลดโลกร้อน เพราะเมื่อแยกขยะ ขยะบางส่วนก็นำกลับไป reuse หรือ recycle ได้ ลดการผลิตใหม่ ขยะก็ลดลง ต่อเนื่องสู่ลดการทำลายสิ่งแวดล้อม เช่น ถุงด้านในกระสอบปุ๋ย พี่หมูใช้ใส่ขยะ ประหยัดค่าซื้อถุงดำไปอีก พี่หมูบอกว่าแยกขยะมาตั้งแต่เปิดบ้านเป็นร้านขายของชำ พออบต.มีโครงการธนาคารขยะ recycle ก็ขึ้นป้าย สร้างการตระหนักรู้ในชุมชน เพื่อให้เกิดการเลียนแบบ ประมาณ 1 เดือนขายขยะที ขายได้ครั้งละ 1-2,000 บาท สบายใจได้สตางค์พร้อมทำดีเพื่อโลก มาแยกขยะร่วมลดโลกร้อน เพิ่มสตางค์ในกระเป๋าไปด้วยกันนะคะ